น้ำฝนตกเมื่อวานทั้งมื้อเลยเมื่อวานนี่ตกทั้งวัน เว้นมื้อนึงให้เฮาไปให้เก็บเห็ดแล้วก็ตกใหม่จังซี้นะ ว้ายสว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 ย บ่ต้องปาดก็ได้เด้อนี่ แกะง่ายๆกาบเพิ่นเนาะ ดูสองช่อสุดท้ายนี้สุดยอดเลยค่ะ แชมเปี้ยนเลย สวัสดีจ้า พี่น้องคะ มื้อนี้อันสาวบุรีรัมย์คือ Yenly เนี่ยค่ะ คลิปปีใหม่แล้วก็สิเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะเนาะ Yenly สิพาไปเก็บเห็ด <laughs> อายได้ปะเนี่ย อายได้ปะเนี่ย Yenly ว่าซั่นว่า โอ้ยพี่น้องค่ะ เอา Yenly เลยเนาะ มันเอิ้นง่าย มันบ่แม่นชื่อเจ้าของ <laughs> มันบ่แม่นชื่อเจ้าของ เอา Yenly นี่แหละ โอเคค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปเก็บเห็ดที่เฮาเก็บค้างไว้เนาะ ยังบ่แล้วค่ะ ข้างล่างนี่ค่ะ เห็ดอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ มื้อวานนี่เก็บเห็ด คลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเก็บเห็ดอยู่ บัดนี้เก็บบ่แล้วเนาะค่ะ บ่ได้ลงตรงนี้ดอก ตอนนี้มื้อนี้สิพาไปเก็บเด้อค่ะเด้อ แล้วก็อยู่พุ้นอีกค่ะ อุ้ย ซี้บ่ถืกค่ะ นี่ค่ะ ตรงกองที่กองไว้นั่นแหละค่ะ มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ ตอนที่เฮาเบิ่งไว้ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเก็บค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อนี้ก็มาอวยพรให้ FC อันทุกคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> สาวบุรีรัมย์ก็บ่ได้อันนั่น สาวบุรีรัมย์อีกแล้ว Yenly เนาะ สาวบุรีรัมย์บ่ได้อวยพร เดี๋ยว Yenly สิมาอวยพรแทน <laughs> ค่ะพี่น้องคะ ปีใหม่ปี 64 หรือว่าตลอดปีและตลอดไปนี่ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อันขอให้มีความสุข คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด หรือว่าโรคร้ายทุกชนิดค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนเด้อ สาธุค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บเห็ดค่ะ และอีกอย่าง ค่ะ ถึงขอนเห็ดที่เฮาเบิ่งค่ะ ทางนี้เมื่อวานนี่บ่ได้เบิ่งเด้นี่ โอ้ เบิ่งพี่น้องเพิ่น เบิ่งนี่ เบิ่งนี่เพิ่นบาน น้อยๆ ส่ำนี้บานแล้วพี่น้องจ๋า นี่ โอ้ ครั้งนี้บ่ได้เบิ่งเด้ตอนแรกๆ อู้ นี่พี่น้องเพิ่นกำลังขึ้น เนี่ยค่ะ เห็นบ่ ถ้าขอนนี่ขึ้นดีๆ เด้พี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียว คือฝนเพิ่นบ่ตกเลยล่ะค่ะ เนาะ บอกแค่พี่น้องอยู่นี่แหละ ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก เราจะเอาไปทำอะไรกินดี อุ้ย ใส่ต้มยำคือสิแซ่บเด้นี่พี่น้อง ดอกส่ำเนี่ย ดอกน้อยๆ เดี๋ยวจะเฮ็ดความสะอาดออกไปนำพี่น้อง ทิ้งเชื้อไว้นี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นออกนี่ นี่ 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 เห็นบ่ ออกแบบ มันบ่มีฝน มันก็เลยแบบเป็นกระแด้งอะจ้ะ มันเป็นกระแด้ง เพราะมันถืกฝน มันบานหมดเลยพี่น้อง เบิ่งอันนี้ นี่เด้ ฝั่งนี้บานหมดเลยค่ะ ส่ำกันเลย ดอกน้อยๆ เดี๋ยวเราไปเก็บทางพุ้นค่ะ ใหญ่ขึ้นเติบอยู่พุ้น พี่น้อง แต่ก่อนนี่สาวลำเวลาเก็บเห็ดหู เอ้ย เห็ดนางฟ้ามาเท่าใด สาวลำจะมาถิ่มไว้ โรยๆๆ นำนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันบ่แน่ใจว่ามันขึ้นเพราะว่าเฮาโรยมัน หรือว่ามันขึ้นเพราะว่าโดนฟ้าผ่า เห็นบ่คะ ฮอยโดนฟ้าผ่ามันจะไหม้ ไหม้ใส่เลย เขาบอกว่า ไม้โดนฟ้าผ่าเห็ดมันออกดี เขาว่าซั่น กาบไม้หลุดเองพี่น้อง หลุดซ้ำ ถ้ากาบไม้หลุดแล้วบ่รู้ว่าเห็ดมันจะออกบ่ ว่าส่วนมากแล้วกาบไม้หลุดเห็ดบ่ค่อยออกจ้ะ ออกก็ออกยาก อันนี้ก็สิถิ่มไว้นี่ เฮาปาดเฮ็ดความสะอาด ก็ถิ่มไว้ซี้ล่ะค่ะ เวลาชื้นๆ ซี้เชื้อเพิ่นจะเดินลงไป โตโตโต นี่ค่ะ โอ้ มื้อวานเหี่ยวๆ แห้งๆ มื้อนี้โดนฝนมาเพิ่นค่ะ เนี่ย ใส่ได้อยู่เลย กำลังแกงแซ่บ พี่น้อง เก็บปัดหั้นนี่ ว้าย พุ้นน่ะ ข้างล่าง งามๆ ดอกน้อยๆ อ่ะ อู้ อู้ ลื่น มันจะนูนหน่อยก็มีตัวเนี่ย ถ้ามีจะนูนหน่อย แสดงว่าเพิ่นจะมาวางไข่เป็นหนอนจ้ะ ข้างล่างนู่นค่ะ มีดอกน้อยๆ เพิ่น ว้าย ดอกน้อยๆ เพิ่นกำลังออกพี่น้องจ้า นี่ค่ะ จะเห็นบ่ดอกฮะ <laughs> มันอยู่ในซอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งตอนมันใหญ่ก็ได้ เนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะทางนี้ ข้างล่างนี่ อันนี้ก็ แป๊บ อันนี้ขอนไม้ อันนี้คือดอกน้อยขึ้นเนาะพี่น้อง เด้อเด้อค่ะเด้อ มันบ่มีหม่องถ่าย ร่วง ร่วง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ ข้างล่าง เอานี่ก่อน ดูมักหมุนไปขึ้นอยู่ข้างในพุ้น ซอกนี่ค่ะนี่ อุ๊ย อุ๊ย อ้าย ดอกน้อยๆ เพิ่น อ่ะ ตี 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 โอ้โห โอ้ อยู่ไหนหลายมีด มีดเอาบ่ฮอด สวยๆ เลยจ้ะ วางไว้นี่ก่อน ได้เก็บใส่ตะกร้า เครื่องบินหลาย ยามโควิด เครื่องบินเงียบเงียบ แต่ก่อนโควิดระบาดใหม่ๆ เงียบมีซีรีส์ดีๆ ซะ <laughs> อันนี้เริ่มดังตลอดอีกแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ เพิ่น อันนั้นก็ดอกน้อยๆ ก็มี เห็นปะ อันนี้หม่องเก่าเฮาเคยเก็บ น้องเบิ่งนี่จ้ะ กำลังขึ้นมาใหม่ๆ เบิ่งเนี่ย ขึ้นแล้วเพิ่งจะบานเลยเด้ เป็นจั่งใดเห็ดขอนไม้อันนี้ ดอกบ่ใหญ่จ้ะ มันขึ้นอยู่กับอันอากาศดิน ดินฟ้าอากาศนะจ๊ะพี่น้อง ฝนเพิ่งมานี่เลยพี่น้องจ้ะ ฝนมาเมื่อวานนี่เนาะ แต่มันก็เลยบ่ถึกจังหวะเพิ่น อุ้ยงามเด้พี่น้อง เบิ่งซุมนี้ อันซุมที่เห็นเมื่อวานเห็นปะ ถืกฝนแล้ว บานละ บานนิดๆ หน่อยๆ ค่ะพี่น้อง เอ้ยเนาะ เอาไปก็กินบ่ได้แล้วนี่ มันสิเละก่อนได้เฮ็ดน่ะนะ อุ๊ย น่ะ อันนี้แตกอีกแล้ว เบิ่งขอนนี้ด้วยค่ะ เก็บดอกนี้ก่อน เบิ่งค่ะพี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆ เพิ่น น้อยคักเด้ <laughs> นี่ค่ะ สีเดียวกันกับขอนเลย นี่ เบิ่งค่ะ น้อยๆ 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 ทางนี้ก็มี คันแม่นฝนดีนะพี่น้องจ้ะ โอ้ สิงามอยู่ ถ้าฝนตกทุกมื้อทุกมื้อแหละค่ะ ดอกเพิ่นก็จะสมบูรณ์ อันนี้ตกมื้อนึงหยุดไปอาทิตย์นึง <laughs> ก็เลยบ่ค่อยดีปานใด เอ้า เห็ดอยู่ไส เห็ดอยู่ไส เดี๋ยวสิไปหาส่องเห็ดหูหนูเด้อค่ะเด้อ สิพาไปเก็บเห็ดหูหนู เดี๋ยวสิเก็บเห็ดหูหนูตากไว้หลายๆ ไปฝาก FC น้อง ปีที่แล้วบ่ค่อยได้เก็บเด้อค่ะ เห็ดหูหนู ปีที่แล้วบ่ได้เก็บเด้อค่ะ ปี 20 น่ะ เก็บน้อยเดียวค่ะ เก็บช่วงเดือนสงกรานต์นะคะ เมษา มีนาเมษาค่ะ ช่วงอันเห็ดไอโมเรียลออกกันค่ะ ไปเก็บ นี่ค่ะ เห็ดได้จุ่มเดียวนี่ค่ะ ได้หม่องนี้หม่องเดียวค่ะ ได้พอละ พอเก่งละ ถิ่มไว้บ่เสียเที่ยวค่ะพี่น้อง บ่ให้เขาเอาไปถิ่มทางอื่น ให้เขามาวางใกล้ๆ ไว้กินเห็ด อันนี้ก็บ่ใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละมันบานแล้ว เห็นไหม ขนาดน้อยๆ ขึ้นมาก็จะบานแล้ว สิย่างไปเบิ่งตรงที่เฮาเก็บตรงยุงมัน อู้ใหญ่แล้วพี่น้อง ตรงที่ยุงมันผสมพันธุ์กัน สำหรับบ่ได้ Yenly Yenly สาว Yenly บ่ได้เก็บไปเด้อค่ะ สาว Yenly สิพามาเก็บจุ่มนี่ค่ะ จุ่มหม่องอันเห็ด <laughs> อู้ยงามขนาดเลยหม่องอันยุงยังเฝ้าอยู่เลยค่ะพี่น้องตอมยึมยึมอยู่ยุงก็ได้ตอมยึงยึงเลยนั่นมันยังเฝ้าอยู่ค่ะยุงก็ได้ เปิ้นเพิ่นบ่ไปใส่อูงามเด้พี่น้อง งามแฮงเขาบอก เดี๋ยวเขาวางกระตาเนี่ย เฮ้ยยุง บัดนี้ยุงมันมาตอมคนเนี่ยพี่น้อง มันบ่ได้ไปตอมเห็ดอะ ยุงมาตอมคนแทน อ่ะงามแฮงพี่น้อง มาเก็บบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง มีด ซุ้มนี่บ่ใหญ่เจ้านี่ ใหญ่ปานนอนี่เนาะนี่เนาะอยู่ข้างล่างนี่ อันนี้เน่าเหรอ เนี่ยสีเดียวกันเลยเน่าแล้วบ้างนี่ สนิกลังแสบ โอ้ เอาใส่ต้มยำ ใส่ตะกร้าก่อน อุ้ยนี่แม่ โอ้โห เต็มนี่เลย พอดีเลย เต็มมือยังงามเลยว้าย <laughs> มีถาด เอ้ย ติดมือ ยื้อ ยื้อออกไป แต่สะออน สวยงามแห้งค่ะ ช่อนี้ช่อเดียว พี่น้อง เก็บ ได้กระตาไงหรอเดี๋ยวสิมาเก็บตรงติดบ้าน ที่จริงมีอยู่คอนข้างในพูนเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน เก็บตรงนี้แล้วเราก็สิไปเอา คอนข้างในค่ะเบิ่งค่ะ ตรงบันไดบ้านเด้อนี่ งามแฮง กำลังพอดีเป๊ะ <laughs> เบิ่งค่ะดอกน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้น เห็นบ่ พุ่นข้างเทิงเพีย <laughs> แปลกมากเลยต้นอีหยังก็บ่รู้ ต้นดอกไม้แหม ปาดเลยเนาะ หล่นตุ๊บ บ่ต้องปาดก็ได้เด้อนี่ แกะง่ายๆ กาบเพิ่น นี่ อุ้ย สะออน ดีนะที่บ่เก็บมื้อวานนี่พี่น้อง เพราะว่ามื้อวานทันได้ใหญ่เต็มที่ มื้อนี้มายังงามแฮง เบิ่งแหน่ สมบูรณ์แฮงค่ะพี่น้อง ดอกสวย อวบ ว้าย ขนาดต้นแค่นี้นะ เธอยังงามขนาดนี้เนาะ อือหือ ดูสองช่อสุดท้ายนี่สุดยอดเลยค่ะ แชมเปี้ยนเลย ชนะเลิศ ชนะเลิศเขา ชนะเขาเลยค่ะพี่น้อง เก็บซุมเก็บก่อนนี่แพ้เลย อันนี้แก่ น่ารัก ไปะ โอ้โห เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บในป่าอีก ประกวดนางงาม ประกวดนางงาม อุ้ย ตกบันไดซะแล้วเนาะ เอานี่เก็บไว้นี่ก่อน เป็นไม้ที่เฮาตัดออกแล้วเฮาก็ แฟนเพิ่นก็ให้เขาตัดเป็นท่อนวางไว้ บ่ได้เมี้ยนพี่น้อง ดูดูค่ะ เอ้ย มีเห็ดหูหนูออกตัวพี่น้องนี่ อู้ ว้ายพี่น้อง ดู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  เดี๋ยวเฮาสิตั้งไว้ดีๆ เนาะ เบิ่งค่ะ เบิ่ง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  อันนี้ลูกเห็ดหูหนูค่ะ กำลังออก ว้าว อันนี้ออกเป็นแพะ เป็นแถวเลยค่ะ เนี่ย อันนี้ ผักอ่อนเพิ่นเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะ ข้างในนี่ โอ้ ขอถ่ายอยู่ตัวเนี่ย เบิ่งค่ะ นี่ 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 ว้าย ยาย ยาย โห พี่น้อง อือหือ บ่ได้จับเพิ่นตั้งดีๆ เด้ฮะ อันนี้เพิ่นออกโดนแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วเห็นบ่ เปื่อยแล้วบ่เอาค่ะ ว่าจั่งซี้แหละ นี่เด้ เพิ่นก็แพร่เชื้อออกไปเห็นบ่ มันก็ออกหลายกว่าเก่าพี่น้อง เดี๋ยวก็ออกหลายกว่าเก่า มาหยังนี่ มาแทะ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 ใส่เฮาอยู่เนี่ยพี่น้อง <laughs> สิพาพี่น้องเบิ่งเห็ด มากวนเฮ็ดหยัง มันจ้องสิเตะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นกำลังเริ่มออกหลาย อุ้ย มีเห็ด มีฮอดเห็ดนางฟ้าค่ะพี่น้องจ้า ว้าย เดี๋ยวเราต้องเอาไม้สั้นขึ้นเด้พี่น้อง มันค่อยสิออกได้หลายเนาะ นี่เห็ดนางฟ้า เอ้า นี่เด้เห็ดนางฟ้าพี่น้อง เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวจับสั้นขึ้นกับต้นนี้เนาะ แต่ถ้าสั้นขึ้นแล้ว มันถืกลมมันก็สิแห้งเด้พี่น้อง เห็ดนะ นี่เห็ดหูหนูกำลังออก เดี๋ยวจะต้องเอาเพิ่นขึ้นไว้ดีๆ กว่านี้ก่อน เพราะว่าใบไม้ถมเพิ่น ใบไม้ถมเพิ่นเบิดละ ตรงนี้ ต้น อุ้ย หนักเลย หนัก ว้าย เนาะ อุ้ย มันก็สิเปื่อยข้างล่าง เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดนางฟ้าเฮาในป่าค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะ คู่อารักขา ผู้อารักขา แต่ว่าเผลอบ่ได้โดนเตะจ้ะ เตะเฮานะ ไม่ได้เตะไผ ได้เตะเฮา พุ่นนะ จิกจิกหยัง ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ลูกสาวแล่นมา พุ่น ตามมา เบิ่งค่ะพี่น้อง สิให้เบิ่งไม้ เบิ่งพี่น้องไม้ อันนี้เขาตัดจนมันผุเบิดแล้วเนาะ ข้างนอกเนาะ ไม้โอ๊กเด้นี่ แต่ว่าเบิ่งค่ะ ข้างใน ข้างในเพิ่น เบิ่งข้างในติล่ะ บ่ทันมี บ่มีหยังเจาะเลย แข็งโป๊กเลยค่ะพี่น้อง ไม้ เอาไปเฮ็ด โอ้ บ้านเฮ็ดหยังได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเครื่องไม้มา เครื่องไม้เครื่องมือมาอัน ไหล เอ้ย มาไถ มาเฮ็ดเป็นแผ่นนั่นจ้ะ นี่ แต่เสียดาย ถ้าเป็นบ้านเฮานี่เนาะ โอ้ เอาไปเฮ็ดเสาได้เลยเด้นี่ อันนี้ จะถาก ถาก ถากที่มันอัน เอาไปเฮ็ดเสากระท่อมเฮา ถาก ถากตรงที่มันเปื่อยเนาะ ข้างนอกเลยค่ะ แล้วก็เอายามาลง บ่ให้มันเปื่อยอีกนะ เสียดายแฮง ส่ำบ่อยู่บุรีรัมย์แท้เนี่ย เป็นกระท่อมทุ่งนาเฮาแท้ๆ เลยเนี่ย แต่เสียดายแฮง น้องจ้ะ ย่างมา ย่างมาเบิ่งไม้ ไม้ท่อนนี้ มันล้ม มันวางอยู่กลางถนนกลางทางพุ้นน่ะ เห็ด <laughs> คือมาหาง่ายหาได้ที่เห็ดก็ได้เนาะ เฮ้ยยะ เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวเก็บเลย เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เนี่ย ข้างใน ข้างหน้า ข้างล่างงามเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ งามเด้อนี่ ว้าย จั่งซี้เพิ่นก็ออกเลยพี่น้องจ้า ยามเพิ่นสิออกเนาะ ยามเพิ่นมีอันน้ำเพิ่นสิออก เพิ่นก็ส่ำนี้เพิ่นก็ออก เดี๋ยวเอานี่ไว้ก่อน มีลูกอยู่ ไปต่อ แล้วพี่น้องจ้า อุ้ย งามแฮงเด้พี่น้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮาเห็นไว้มื้อวานนี่นะ เห็นบ่ นี่ ดอกกำลังพอกินเลยทีนี้ งามแฮง เบิ่ง โอ้ย สะออน ขอถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เก็บแล้วจ้ะ อุ้ย มันอ่อนต้องปาดเอา น้ำฝนตกเมื่อวาน ทั้งมื้อเลยเมื่อวานนี่ ตกทั้งวัน ตกจั่งซั้นละดีพี่น้อง ตกเว้นมื้อหนึ่ง ตกเว้นมื้อหนึ่งนี่ โอ้ สุดยอดเลย เว้นมื้อหนึ่งให้เฮาไปให้เก็บเห็ด แล้วก็ตกใหม่จั่งซี้นะ เสียงหยัง ตกใจเบิด เสียงหยังคะ เอ้ย อุ๊บ ว้าย สวย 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 เปลี่ยนกระต่าออก ถ่ายกระต่าออกมาเก็บใหม่แล้วนี่ เอ๊ะ ซุมน้อยๆ นี่บ่เอาเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ เนี่ย นี่สิทิ้งไว้ให้เพิ่นใหญ่ซะก่อนพี่น้องเนี่ย น้อยๆ อยู่ อันนี้ก็ใหญ่ได้อีก อันนี้ก็พอใหญ่ได้อีกอยู่ ให้เพิ่นเป็นหมู่กัน เดี๋ยวค่อยมาเอา เอาแค่นี้แหละ เนี่ยค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านก็เก็บได้หลายแล้วเนาะ